สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์ในด้านของวันนี้นะครับมีมวยดีๆชกกันสองเวทีด้วยกันนะครับเวทีที่หนึ่งก็เป็นศึกวันลุมพินีที่เวทีมวยลุมพินีนะครับเวทีที่สองก็เป็นศึกนะครับ ทู โฟร์ ยู นะครับบวกเพชรยินดีครับเป็นศึกมวยมันวันศุกร์บวกพอหลักบุญที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับส่วนด้านของฟุตบอลนะครับต่างประเทศค่ำคืนนี้ก็มากันแทบจะครบทุกลีกนะครับไฮไลท์ก็จะเป็นเรื่องของฟุตบอลบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันครับเป็นการเจอกันกับระหว่างทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเปิดสนามอาริอันอารีนานะครับรอรับการมาเยือนของทางเจ้านกนางนวลเวเดอร์เบรเมนนะครับซึ่งผมเมธาวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์สองช่วงด้วยกันช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับช่วงที่สองวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆห้าคู่เหมือนเดิมกับเรื่องของฟุตบอลนะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับช่องทางการติดตามผมเมธาสามารถติดตามได้สี่ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่ Instagram เมธาเจ็ดสี สี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับ ทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์ทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจนะครับสมัครไปเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับเมื่อท่านสมัครแล้วท่านจะได้รับข้อมูลมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองในกลุ่มรวมถึงด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับรวมถึงในด้านของรายเสียงมวยมีให้ฟังกันฟรีๆหลังจากสมัครนะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะครับหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดผมเมธาการันตีครับอ่ะต่อไปครับเราเข้าสู่ด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับในด้านของมวยช่อง ทู นะครับก็จะเริ่มถ่ายทอดนะครับในช่วงเวลาครับ สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นเป็นต้นไปนะครับคู่แรกครับในด้านของวันนี้นะครับโคทาโร่บูมเด็กเซียนนะครับวันนี้เจอกับทางเจ้าด่วนแปดแปดพอหลักบุญมวยคู่นี้เจอพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลนะครับทางเจ้านะครับโคทาโร่นี่มาขาดนะครับมาขาดไป ศูนย์จุดสาม ส่วนทางเจ้าด่วนนี่ก็มาลด ศูนย์จุดสี่ นะครับทางโคทาโร่ครับเป็นนักชกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นมวยเปิดเกมเดินชนบูสู้ดียันห้ายกส่วนทางเจ้าด่วนเก้าเก้านะครับเป็นมวยประเภทเตะขาต่อยหมัดอาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรงรุ่นนับรุ่นน็อกนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นมิสเตอร์น็อกเอาท์ด้วยชนะน็อกติดต่อกันมาหลายไฟครับมวยคู่ที่หนึ่งนะครับช่องทูวันนี้ผมชอบทางด่วนแปดแปดพอหลักบุญนะครับด่วนแปดแปดพอหลักบุญนะครับคู่หนึ่งนะครับ คู่ที่สองครับเพชรดำชอพิชิตนะครับวันนี้เจอกับทางเจ้าเอรุนะครับลูกของตันมวยคู่นี้เจอกับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับทางเจ้าเพชรดำนี่มาขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง ครับส่วนทางเจ้าเอรุนี่ขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง เช่นกันนะครับมวยคู่นี้นะครับราคาเลทเปิดทางเจ้านะครับเอรุนะครับต่อที่ราคา สามสอง นะครับทางเจ้าเพชรดำเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีแต่ว่าถ้าทรหดทนนั้นดูว่าเป็นรองเวลาโดนหนักๆก็มียุบมีแกร่งส่วนทางเจ้านะครับเอรุนั้นนะครับเป็นมวยเพศเตะขาต่อยหมัดอาวุธมวยหนักหน่วงรุนแรงเป็นนักชกครับจากต่างประเทศนะครับมวยคู่ที่สองวันนี้ครับผมชอบทางเอรุนะครับลูกของตันนะครับและคู่ที่สามครับฉายตะวันบุญลานามวยไทยเจอกับทางเพชรสังคมจิตเจริญทรัพย์มวยคู่นี้เจอกับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับฉายตะวันนี่เป็นมวยเบอร์เปิดเกมเดินชนบูสู้ดียันห้ายกเพชรเชิงไม่สนชนอย่างเดียวส่วนทางเจ้าเพชรสองคมนะครับเป็นมวยประเภทนะครับฝีมือครบเครื่องไอคิจมังมวยหลากหลายดักเตะดักถีบเก่งเก่าเก๋าเกมนะครับแต่ว่านานๆชกทีมวยคู่นี้ครับส่วนตัวผมเมธาผมชอบทางเจ้าฉายตะวันบุญลานามวยไทยนะครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดปลายฟ้าสองแสงชัยเจอกับทางเจ้าสิงห์อีสานวออุรุชามวยคู่นี้เจอพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับปลายฟ้าขาดไป ศูนย์จุดสอง ส่วนทางเจ้าสิงห์อีสานขาดไปหนึ่งปอนด์ด้วยกันครับไปด้านของมวยคู่นี้ครับปลายฟ้าครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักเตะดักถีบดีส่วนทางเจ้านะครับสิงห์อีสานประเภทเปิดเกมเดินชนบูสู้ดียันห้ายกนะครับมวยคู่นี้ผมชอบทางสิงห์อีสานนะครับวออุรุชานะครับสรุปให้ทราบอีกครั้งมวยรักมวยชอบสี่ตัววันนี้นะครับคู่แรกครับผมชอบทางด่วนแปดแปดพอหลักบุญนะครับชกมานานนักชกคนนี้นะถือว่าน่าจับตาถือว่าเป็นมิสเตอร์น็อกเอาท์ด่วนแปดแปดนะครับตัวที่สองผมชอบทางเอรุรอของตันนะครับตัวที่สามผมชอบทางฉายตะวันบุญลานามวยไทยและตัวที่สี่ผมชอบทางเจ้าสิงห์อีสานวออุรุชานะครับอ่ะช่วงแรกก็จบลงแต่เพียงเท่านี้กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์นะครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองช่อง ทู โฟร์ ยู เดี๋ยวช่วงที่สองนะครับผมเมธาจะวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศนะครับคู่บิ๊กแมตช์ก็เป็นคู่ระหว่างบาเยิร์นกับทางเวเดอร์เบรเมนนะครับอ่ะช่วงแรกจบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวช่วงที่สองฟุตบอลต่างประเทศห้าคู่เหมือนเดิมนะครับแต่ละวันนี้ช่วงแรกนะครับประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวช่วงที่สองเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ